นิทานเวตาลเรื่องที่เก้า เมื่อเวตาลหนีไปแล้ว พระเจ้าตรีวิกรมเสน ก็ต้องเสด็จกลับไปยังต้นอโศกที่ร่างเวตาลแขวนอยู่ ทรงดึงมาลงมาพาดไว้ที่บ่า เสด็จกลับไปตามทางเดิน มุ่งหน้าไปยังสุสานผีดิบที่โยคีเฒ่าคอยอยู่ ขณะที่ดำเนินไปเงียบๆเวตาลก็เอ่ยขึ้นว่า จะรีบเสด็จไปใหญ่ ที่หมายยังอยู่อีกไกลฟังนิทานกันดีกว่าข้าจะเล่าถวายเองโปรดทรงสดับเถิด ในแคว้นอวันตี ยังมีพระนครแห่งหนึ่ง ซึ่งทวยเทพได้ลงมาสร้างไว้ตั้งแต่สมัยต้นอายุโลก มีความไพศาลสุดประมาณ ดังประกายรัศมีของพระศิวะผู้เป็นเจ้า เมืองนี้เป็นที่รื่นรม และมีความเจริญยิ่งนัก เฉกเช่นพระกายของพระมหาเทพ ที่ประดับด้วยสังวาลงูที่แผ่พังพาน และมีอังคารเป็นเครื่องลูบไล้ เมืองนี้ชื่อว่า ปัทมาวดีในกฤตยุค และในยุคปัจจุบันก็คือกลียุค เมืองนี้มีพระราชาปกครองชื่อพระเจ้าวีรเทพ และมีมเหสีชื่อปัทมาวดี ทั้งสองพระองค์นี้เสพสุขอยู่ด้วยกันช้านาน แต่หาได้มีโอรสไม่ พระราชาจึงพาพระมเหสีเสด็จไปยังฝั่งของสะมันทากินี ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ และกระทำความเพียรอันอุกฤษ เพื่อให้พระเจ้าโปรดปรานประทานโอรสให้ และหลังจากที่ทรงบำเพ็ญตบะมาช้านาน แล้วทำพิธีศาสนานและสวดมนต์สรรเสริญพระเป็นเจ้าแล้ว วันหนึ่งก็มีเสียงลอยมาจากสวรรค์ เป็นเสียงแห่งองค์พระภูเตศวร ผู้ทรงยินดีในตบะกรรม ที่กษัตริย์ทั้งสองบำเพ็ญถวายว่า ดูก่อนราชะ ข้าจะให้พรแก่เจ้า นับแต่นี้ไป เจ้าจะมีโอรสองค์หนึ่ง มีความแกล้วกล้าสามารถเป็นยอดชายในแผ่นดิน จะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวต่อไป และเจ้าจักได้ธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งมีสิริโฉมงามหาใครเปรียบมิได้ ความงามที่แม้นางอัปสรสวรรค์ ก็ยังได้อาย เมื่อพระราชาวีรเทพ ได้ฟังเสียงสวรรค์บรรลือเช่นนั้น ทรงปราบปลื้มพระทัยเป็นอันมาก พาพระมเหสีกลับพระนคร เมื่อภารกิจได้บรรลุผลสำเร็จแล้ว จากนั้นพระองค์ก็ได้พระโอรสองค์แรกมีนามว่า สุรเทพ และพระนางปัทมาวดีก็ประสูติธิดาองค์หนึ่ง พระบิดาจึงตั้งชื่อนางว่าอนงครตี อันมีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของกามเทพ และเมื่อนางเจริญวัยขึ้น พระราชาผู้เป็นชนกก็เตรียมการหาคู่ให้กับนาง เพื่อจะได้ชายที่เหมาะสมเป็นคู่ครอง โดยสั่งให้ศิลปิน เดินทางไปวาดภาพพระราชาทุกพระองค์ บนพื้นพิภพมาให้นางเลือกดู ปรากฏว่านางไม่ได้พอใจรูปชายใด พระราชาจึงพูดกับนางด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนว่า ลูกเอ๋ย พ่อไม่สามารถจะหาชายคนใดที่คู่ควรกับลูกได้อีกแล้ว เราคงจะต้องประกาศเชิญพระราชา และเจ้าชายทั้งหลายมาให้ลูกเลือกเสียแล้ว การได้พบตัวจริงของชายอาจทำให้ลูกตัดสินใจได้ง่ายเข้าก็ได้ เจ้าหญิงได้ฟังพระบิดากล่าวดังนั้น ก็ทูลตอบว่า เพคะท่านพ่อ ลูกกระดากใจที่จะเลือกสามีเองยิ่งนัก แต่อย่างไรก็ตาม ลูกจะแต่งงานกับผู้ชายรูปงามที่มีความรู้ศิลปศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ลูกไม่ปรารถนาชายอื่นนอกจากที่ว่านี้เป็นอันขาด เมื่อพระราชา ได้ทรงทราบความประสงค์ของเจ้าหญิงอนงครตีเช่นนั้น ก็ส่งคนไปสืบเสาะหาบุรุษ ที่มีคุณสมบัติดังกล่าว ในที่สุด ก็ได้ชายหนุ่มจากแคว้นเด็กขานมาสี่คน เป็นชายงาม กล้าหาญ และรู้ศิลปศาสตร์ ชายเหล่านี้เดินทางมาก็เพราะได้ทราบข่าวโจทจันกันนั่นเอง ชายทั้งสี่ก็ได้รับการต้อนรับจากพระราชาเป็นอย่างดี และต่างคนต่างก็แสดงวัตถุประสงค์ ที่จะให้นางเลือกตนเป็นคู่ด้วยกันทั้งนั้น คนที่หนึ่งกล่าวว่า ตัวข้าเป็นสุทระ ข้ามีความสามารถในการตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างงามวันละห้าชุด ชุดที่หนึ่งข้าถวายแด่พระผู้เป็นเจ้า ชุดที่สองให้แก่พราหมณ์ ชุดที่สามข้าเอาไว้ใช้เอง ชุดที่ใส่กะจะให้กับภรรยาของข้า ซึ่งก็ควรจะเป็นเจ้าหญิงองค์นี้ ชุดที่ห้าสำหรับขายเพื่อเอาเงินมาซื้ออาหารและสุรากิน ข้ามีศิลปะอย่างนี้จึงสมควรที่จะได้นางเป็นภรรยาใช่หรือไม่ เมื่อชายคนที่หนึ่งกล่าวจบลง ชายคนที่สองก็ประกาศตนว่า ข้าเป็นไวยสยะ มีชื่อว่าภาชยะ ข้ารู้ภาษาสัตว์และนกทั้งปวง จงยกเจ้าหญิงให้แก่ข้าเถิด ชายคนที่สองกล่าวจบลง คนที่สามก็กล่าวขึ้นว่า ข้าเป็นกษัตริย์ มีชื่อว่าคัทธธร ได้รับการยกย่องจากคนทั้งหลายว่าเป็นผู้มีพลัง ไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ ที่จะรู้ศิลปะในการใช้ดาบยิ่งไปกว่าข้า โอ้ราชะ ได้โปรดยกนางให้กับข้าเถิด เมื่อได้ฟังชายคนที่สามกล่าวดังนั้น ชายคนที่สี่ก็ลุกขึ้นประกาศว่า ข้าเป็นพราหมณ์ชื่อว่าชีวทัต และข้ามีความรู้ศิลปะอันเลิศคือ สามารถช่วยคนและสัตว์ที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตได้ ดังนั้นขอให้พระธิดาคนงามแต่งงานกับข้าเถิด เพราะข้าเป็นผู้มีศิลปะเลิศกว่าใครทั้งหมด เมื่อได้ฟังบุรุษทั้งสี่อ้างสรรพคุณของตัวเองจบลง พระราชาวีรเทพพร้อมด้วยเจ้าหญิงราชธิดาซึ่งประทับอยู่เคียงข้าง ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่า คนทั้งสี่นั้น ต่างก็มีรูปงามราวกับเทพ และนุ่งห่มด้วยพัตราภรณ์อันงดงามยิ่งเหมือนกันทั้งสิ้น ไม่อาจตัดสินได้ว่าใครดีกว่าใคร จึงต่างนิ่งอึ้งอยู่ เวตาลได้เล่านิทานจบลง ก็กล่าวแก่พระราชาตรีวิกรมเสน ด้วยการคะยั้นคะยอให้ตอบปัญหา ด้วยกล่าวว่า โอมหาราช โปรดบอกข้าหน่อยได้ไหมว่าชายคนใดในสี่คนนี้สมควรจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงอนงครตี พระราชาได้ฟังก็ตรัสแก่เวตาลว่า ไอ้เจ้าเล่ห์ เจ้าพยายามหลอกล่อให้ข้าพูดหลายครั้งหลายหน ข้าเผลอตอบปัญหาของเจ้าทุกที เพราะมันมีแง่มุมที่ตัดสินได้ยาก ข้าจึงต้องแสดงความคิดให้เจ้าฟัง ว่าแต่ว่าคราวนี้ ข้าเห็นว่าปัญหาของเจ้า มันแสดงความโง่ของเจ้าแท้ๆ เจ้าไม่เห็นหรือว่า หญิงในวรรณะใดก็ต้องหาสามีในวรรณะนั้นเท่านั้น นางกษัตริย์ก็ต้องแต่งงานกับกษัตริย์ด้วยกัน จะไปแต่งงานกับชายวรรณะอื่นได้อย่างไร ก็ทั้งสี่นั้นต่างอยู่ในวรรณะแตกต่างกัน ชายตัดเสื้อนั้นอยู่ในวรรณะสูตร ชายคนที่รู้ภาษาสัตว์เป็นคนในวรรณะไวยสยะ ชายคนที่ร่ายมนต์ช่วยชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นเป็นวรรณะพราหมณ์ คงเหลือแต่อยู่คนเดียวคือขันคธร ที่เป็นวรรณะกษัตริย์ เพราะฉะนั้นคนที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงได้ก็ต้องเป็นเขาเท่านั้น โอราชะ ขอพระทัยที่ช่วยตอบปัญหาของข้า เห็นทีพระองค์จะต้องติดตามข้าอีกแล้วพระเจ้าข้ากล่าวจบเวตาลก็ผละจากบ่าของพระราชา และหายไปในความมืดของราตรี พระราชาต้องเสด็จกลับไปที่ต้นอโศกอีกครั้งหนึ่ง เพราะขึ้นชื่อว่า ความท้อถอยหมดอาลัยหาได้มีอยู่ในบุคคลผู้วีระไม่ เพราะจิตใจของเขา ไม่เคยเปิดเพื่อความอ่อนแอเลย